เผลอๆต่อเผลอๆพี่อาจจะ รอไปสักพักนึงอาจจะพาน้องๆไป on tour downtown ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบพักที่นี่ให้น้องๆให้พวกเองได้แบบว่ามาเล่น airdrop มาเล่นอะไรให้มันโตๆกันมั่งพี่อาจจะพักมั่งอะไรอย่างเงี้ยพาน้องไป run downtown ไปเดินเล่น
ไป
เราเอาไป on tour ไปโดนกระทืบวัน25คนแล้วก็ที่นี่ก็พักไปก่อนคือเอาง่ายๆมันไปได้แต่ว่าต้องให้มีแก๊งใดแก๊งหนึ่งที่เขามาเล่นคู่ขัดขาอาก่อนอ่ะ
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวพี่เองน้อง
สวยนี่แหละแล้วต้องยินอย่างนี้แหละน้องเกตเนาะ
เอาคนเข้าแก๊งเหรอ
ตาตาอิสมีอิสมีปะปะพี่เกตอิสมีแบบพี่ยกซดหน่อยครับ
อิสมีปะปะนะ ต้องให้ยกซดทำครับ
เนี่ยผมมีแนะนำ
อะไรนะ
ไอ้พวกไอ้เดลี่ฟาเตสอ่ะ กำลัง ลองเล่นลูกพี่เก่งนะ
นี่ไปเอามาจาก training หมดเลยเหรอ
ใช่แต่น้องผมมันไม่ได้รับไงแต่ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งมันอยากเล่น roleplay เรียนอยู่แค่เรียนอยู่แต่มา6 โมงได้ ถึงเที่ยงคืน ทีหนึ่ง
ต้องอีก
เคยเล่น roleplay มา
เราเคยเล่น roleplay มาแต่ถ้าแบบไม่เคยเล่น roleplay ไม่เคยเล่นแก๊งอีกเยอะเลยอะต่อให้มีฝีมือไงก็ตามมาเนาะ
ผม
แล้วเขาฟาร์มไหมพี่แล้วเขาฟาร์มไหม
เรื่องฟาร์ม
ก็ไปฟาร์มเมื่อวานนี้น้องไอ้สี่คนเนี้ยดีเด็กมันสอนง่ายไง
หายากนะไอ้พวกแบบมีฝีมือเก่งๆแล้วถ้าแม่งขยันฟาร์มมีเวลาหายากมาก
ไอ้คนที่ผมมารับมามันฟาร์มถึงตี 3มันก็ไปนอนกันวันนี้ก็มาเอาตรงเวลา ก็พยายามพาไปซ้อมด้วยไงพี่แบบ10 10 15 30 30อะไรเงี้ย
คนครบยังน่ะคนครบ40ยัง ครบยัง
โอ้จะเอาคนกันไหนพี่ถ้ารับคนแบบว่ามั่วมาครบอยู่แต่นี่คัดด้วยไง ค่อยๆไปพี่
อันนี้ให้ใครคัดให้อ่ะ
โลมกับโฮปครับ
ก็ดีละ เรารออีกนิดนึงแหละเดี๋ยวก็คงน่าจะฟื้นได้แหละ MD อ่ะ
ขอบคุณครับ
ไดมอนด์เฮดมันลอยลำแล้วน่ะ เผลอๆอาจเดี๋ยวอาจจะพี่อาจจะแบบว่า ไอ้ร้าย เผลอๆเผลอๆต่อเผลอๆพี่อาจจะ รอไปสักพักนึงอาจจะพาน้องๆไป on tour downtown ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
สวยสวยสวยพี่ชายปะ
ชอบเลยชอบเลย
อาจจะพัก
โอ้ downtown แก๊งเยอะครับแก๊งเยอะประมาณ
นั่นแหละพาให้น้องไปโดน
ด้วย25คนด้วยเล่นคุมง่ายครับ
เป็นหัวใครมันเนี่ยพี่
พาให้น้องไปแบบโดนกระทืบหน่อยข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบพักที่นี่ให้น้องๆให้พวกเองได้แบบว่ามาเล่น airdrop มาเล่นอะไรให้มันโตๆกันมั่งพี่อาจจะพักมั่งอะไรอย่างเงี้ย เอออาจจะ
เนาะพี่คิมเนาะดาวทาวน์เนาะพี่ชายเนาะ
พาน้องไปรัน downtown ไปเดินเล่น
ไป
ไปดิไปดิไปดิผมไปด้วย
ไปไหมโกปะปะปะคนเนวคนเนวจูซี่
กาชาเขามายังอ่ะ อยู่ยังอยู่ไหมกาชาเขา
แต่ผม ไม่มีผมไม่ฟาร์มได้ไหมพี่ฟาร์มเมืองเดียวเหนื่อยนะ
เห็นเพื่อนบอกว่าเติมไป7,000มันมีมีดไม้เลย
ใช่เหรอ
7,000นะ
ดีครับมัน
แต่พี่เกต
คือจะพูดอย่างนี้คือ
เติม 700,000ก็ได้
ที่ดาวอ่ะ
ทั้งหมดเลยนะพี่
ที่ดาวอ่ะคือมันเล่นง่ายคุมง่ายเพราะว่า
25คน
25คนครับต่างกัน15คน เกิดง่ายด้วย
ไม่เอาไว้แบบพาน้องไปแบบไป on tour ข้างล่างอะไรเงี้ยเผื่ออนาคตอาจจะมี story ข้ามเมืองก็ได้แบบทั้งดาวทั้ง star อะไรเงี้ย เราเอาไป on tour ไปโดนกระทืบวัน25คนแล้วก็ที่นี่ก็พักไปก่อนเงินแก๊งก็ไม่เก็บ
พี่เกตมันไม่ได้โดนด่าหมอมาหลายวันแล้วไงอยากมี feel โดนเนาะพี่เนาะ
เลยอยากลงไปโดนกระทืบอะไรเงี้ย
พี่เกตไม่บอกผมจะได้ด่าพี่ให้
ทะลึ่งทะลึ่ง
พอดีเลยเนี่ยกายกินังอยู่ไม่หรอไอโก
ไม่รู้
อุ้ย ชิบหายแล้ว มีเสียคิมเป็นแบ็คหนาด้วย มีดเป็นเดียวเคิร์ฟอะไอ้ครบอะ
โดน ไปถึงก็โดนเลยมึงเชื่อเลยโดนกดมันอะมึงกดยังไงเขากดมึงอย่างนั้นอะได้ข่าวว่าเทียก็อยู่นู่นไม่ใช่หรอ
เทียโหดครับโหดมากครับเทียโหดมาก
เออใช่
ไม่มีปืนก็แย่
มันไม่เกินใจพี่คิมหรอกปืนอ่ะ
ถูกใช่ป่ะพี่ชาย
มันเกินใจพี่ด้วยหรอ ปืน
จะไปปะล่ะนี่ก็อยากไปเหมือนกันอยากไปเล่น
ผมไม่จริงๆนะผมอยากไปมากนะผมกับพวกน้องๆ
ผมก็อยากไปนะพี่
คือเอาง่ายๆมันไปได้แต่ว่าต้องให้มีแก๊งใดแก๊งหนึ่งที่เขามาเล่นคู่ขัดขาอาก่อนอ่ะแต่ถ้าเราไป
พี่กำลังมา
ก็ใช่ไงก็ถ้าเราขึ้นมาเล่นอ่ะเออนั่นแหละแล้วเราไปอย่างงั้นมันได้มันอยู่แต่ถ้าเราไปแล้วถ้าเขาแบบไม่มีคนมาขัดขา ก็น่าจะ
โอเวอร์ไงพี่โอเวอร์แดงไงที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนชุด
เล่นสองตี
เขาอยู่เฟสดันปืนกันอยู่แก๊งเขานะ
เขาก็ต้องมางัดร้านดีไงพี่
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวพี่เองน้องงัดร้าน
สวยนี่แหละแล้วต้องยินอย่างนี้แหละน้องเกตเนาะ
เออมันต้องมีคนมาแบบไม่นี่เผื่อเสียไม่ได้จะได้แบบมี
ก่อเราเหลือนะพี่แบ่งให้เขาไปเล่นอันนี้
โอเคมาพี่เดี๋ยวผมรับช่วงต่อเอง
ได้ รับช่วงต่อ
อย่างนี้ถ้าเกิดเราไปนู่นเราต้องไปสมัครเราไอริสใหม่ดิ
เดี๋ยวไปบอกอาไปด้วยดีกว่าจะได้เหลือแก๊งเดียวเราก็ได้ฝากปุ๊บกลับมาปุ๊บเอ้า150ใบไหมมาวะ
โอ้ย
200ใบไหมมาวะ อย่างเงี้ย
แล้วพักกลับมาต้อนรับเราพี่
ขออนุญาตใส่สองสีนะตอนบอกสีขาวด้วยสีดำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครึ่งหนึ่งเลยอะผ่าครึ่งอะ โอ้ปวดเหงือก พี่เคยแบบเนี่ยมันบวมแล้วแบบเวลาแบบเราพูดใช่ป่ะแล้วเราแบบยิ้มอะปุ๊บมันจะเป็นแบบว่าฝั่งซ้ายไงฝั่งซ้ายเรา
ไอ้
ตรงกระพุ้งแก้มเราสัมผัสได้มันบวมๆอะ ตรงเนี้ย
เป็นแผลที่ปากมันทรมาน เคยเป็นล่าสุดกัดโดนลิ้นตัวเองอ่ะ
เคยกัดเหมือนกันครับเวลาเคี้ยวขนมอ่ะ
สภามันจะ2 ทุ่มแล้วเนี่ยเนาะมันช้าเรากว่าจะ
เลื่อนเลยขอเลื่อนไป 3 ทุ่มครึ่งเลยพี่
เขาเลื่อนอยู่แล้วเพราะว่าเขามีแข่งออไอ้นี่ไงแข่งอีกที่หนึ่ง แต่จริงๆเราต้องเตรียมไง
วันนี้เราใส่สีอะไร
นี่เรารายชื่อมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ ก็เปลี่ยนเหมือนเขาก็เปลี่ยนกัน
เราใส่สีขาวใช่ปะ
ผมชอบคนหนึ่งอ่ะผมว่าถ้าเขามาเล่นน่าจะช่วยไฟนะ
ใช่
ไอพี่ยกอ่ะ
ยกอะนะเออปืนอะนะ
เขาเป็นปืนที่แบบว่าเอาศพบอกกับพี่ยกสุดอ่ะ
ก็จริง เออทำไมไม่เอายกมาแทนไอ้นี่อ่ะตอส ไม่เอายกมาแทนไอ้โรเบิร์ตอ่ะ
ยกมันเลี้ยงลูกครับ ก็มาเล่นได้ประมาณ 3 ทุ่มกว่าตอนแรกมันแข่ง 2 ทุ่มไง จะมีเลี้ยงลูกประมาณ 2 ทุ่มกว่า ประมาณครึ่งชั่วโมงเอาลูกหลับ
หาวงไฟเองนะคนนั้นอ่ะ เวลาผมเล่นกับเขาผมจับเขาตลอดเลยเพราะเขาต้องเอาเพื่อนออก
ใครยกกันเหรอ
ใช่
ไอ้ว่าวก็ได้นะปืนก็ดีนะ ล้มล้มล้มแต่ไม่รู้ล้มเปล่าล้มไปก่อน แต่โอเคแล้วไอ้ปืนที่เราเฟซก็นั่นแหละ
เนี่ยอยากได้ปืนจริงนะ พี่
ปืนอะไรครับ
ปืนอุ้งตีนหมี
ปืนอะไรนะ
ปืนอุ้งตีนหมี
ปืนไงวะ
วันเนี้ยอยากจับปืนอ่ะ
ครับ
แก๊งแดงได้ปืน
ปกติจับอะไรสลับกันไหมไหนวันนี้ก็เล่นฟรีสไตล์แล้ว
ไอ้ติ่มจับปืนจับปืนวัดปืนวัดติ่มหลังไฟอะกูเองหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
ด้านในไฟเดี๋ยว
ได้ผมจะไปไฟไง
ผมขอไปด้านในไฟนะ
อะไรนะ
ขอไปด้านในไฟไหนๆก็ ชิวๆไม่คิดอะไร
กูมีดไม้หน้าโก
มีดไม้โอเคได้เลย
มันมีไอชุนด้วยไงไอชุนไอเจอะหลังไฟอะ เดี๋ยวมานะไปนาคารก่อนไปตีของงานงานคารก่อน
แค่คิดเฉยๆมันก็น่าจะมันนะเราไปเริ่มแบบว่าแล้วก็ไปหาตีเสร็จปุ๊บแล้วเรา
แต่ถ้ามัน
ไม่
จริงจริง
ก็อย่างที่พี่บอกจริง
พูดตรงนะ
7,000แล้วมันได้มีดไม้อะ
feel มันผมรู้สึกว่าการที่มันไม่มีคนกลัวเราผมว่ามันสนุกนะแบบว่ามัน
ฮัลโหลพี่เขาเล่นกี่โมงอะ
มันดูท้าทายอะ
3 ทุ่ม
ถ้าไปก็น่าจะเป็น feel แบบ เอาปลาฉลามไปเล่น airdrop กัน
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยู่เนี่ยผมไม่ได้ฟาร์มผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องฟาร์มอะไรแต่ถ้าไป downtown ผมก็ฟาร์มได้เอาจริง
มันเป็นฟาร์ม auto นี่
แก๊ง42แก๊งอะเล่นยังไงหมดอะ
วน loop อยู่นังไงไอเดียบไง
เรา
อะไรนะ
เราไปตีมึงอะไปตี
มึงไม่ได้ไหมล่ะ
มึงก็อยู่ไกลกันนะ
เล่นไหนอยู่ไกลผมไม่ได้ไปพี่
อ๋อ
ขอบคุณเพื่อนนี่พี่เก็ต
มีแต่คนอันนี้เนาะอ๋อ
อ๋อ อ๋อพวกนี้พี่ผมไม่ค่อยมีเวลาจริงพี่ ผ่านไปเดือนหนึ่งพี่ผมขอไปช่วย
อยู่สตาร์ยืนเหม่ออยู่ดาวเทาตกวนเนาะ
ฟังนะพี่ผม คืองี้ผมอ่ะก็จะเลิกเล่นแล้วอะพี่ผมอยากเล่นแบบเล่นครั้งสุดท้ายอ่ะขอเล่นกับเพื่อนได้ไหมแค่ครั้งสุดท้ายเลยอะไรเงี้ยไหนๆผมก็จะเลิกเล่น FiveM แล้วผมขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม
พี่พูดดักนี้มันเอาไงอ่ะ
ไม่มีผมไม่ไปแต่ถ้าพี่จะไปดาวผมอยากไปดาวด้วยนะ
ไปกันกี่ดังอ่ะ
ไปดับเบิลเฮด
อ๋อ
ตองคิงเนี่ยที่นู่นอ่ะ
จริงไม่มีเมียได้เลย
ชื่อเกียงตองคิงเนาะ
แต่วันนี้ก็ไอ้หมองเก็ตหมองเก็ตกันยิบหายอ่ะ
เล็กถอนงอกเลยเด็
ให้ไป
ผมไม่ได้ยินคำนี้มานานแล้วมึงเอาไอ้หมอนี่มึงเอาไอ้หมอนี่
ถอนมันถอนแน่นอนเชื่อดิแก๊งเทียมึงคิดดูเลยว่าว้าวอยู่เนี่ยทำไมมันอยู่ไม่ได้
เทียนี่ดูดิสวย
และ XD เหรอ XD ฮิโรชิอีกฮิโรชิกับเทียเนี่ยแหละมึงเอ้ย
ไอ้หลุยก็รอพี่ใช่ไหมไอ้หลุยอ่ะ
โอ้โหแต่ไม่กลัวหรอกเชื่อดิถ้าไปกันจริง
ไปเราก็ต้องมี
อาวุธเหรอ
แล้วค่อยขึ้น
มีอาวุธเหรอ
แก๊งอ่ะ
เออ
ไปเราต้องซุ่มก่อนอ่ะ
กาชาเขาเพิ่งมา
เขาปิดไปยัง
พี่เกตเวลาตอนพี่ลงดาวเฮาพี่ใส่ boxing นะพี่อย่าใส่หมวกขาวนะโดนนะ
มันปิดไปแล้วก็ต้องนี่คนนี้โดยตรงเลยมา เมียด้วยจัดการนี่กี่ลูกอ่ะ
อันนี้ลูกละ2 บาทปะ
ลูกละ8ครับลด2 บาท
อ๋อลดนี่ลดเปอร์เซ็นต์เนาะ
2% เข้าคนอื่นเหรอ
เขาตัวเองเนี่ยเขาตัวเองร้อยอ่ะโหน้องทำไอ้นี่พี่หน่อยดิเพราะว่าตอนรับให้เขาเนี่ยว่าจะให้เขาไปตั้งตัวเนี่ยไม่ได้บอกเขาโดยตรงนะว่าขาย
อย่างร้ายอ่ะ ไลฟ์ถามพระพานหน่อยดิว่าเมื่อไหร่วันนั้นอ่ะ มันจะ2 ทุ่มอยู่แล้วนะแล้วอาจจะได้ใช้สีเลือดหมูสีชมพูสีฟ้าสีอะไรนะฮะ
พี่จะลงไปดาวจริงเหรอ
เหมือนเทียเขาใช้สีขาวนะ
พี่เขาบอกว่า
ก็อยากใช้สีขาว
แป๊บหนึ่งอ่ะพี่แป๊บเหมือนเดิมเลย
แล้วมันนี้มันเป็นสีอื่นได้ด้วยเหรอ
เออกูก็ใส่สีขาวอะใครอยากได้ก็ตีกันไปวะ
สีขาวที่นู่นน่าจะมีแค่เทียนะพี่
งั้นหมูเลย
ว้าย
ฮิโรชิอยู่สีส้มมั้งที่นู่น
งั้นไก่เลยนั้น
ใช่ใช่ใช่ฮิโรชิอยู่สีส้มพี่ที่นู่น
ในไม่ต้องอะไรเลยวันนี้ไม่ต้องอะไรมากอะลองสร้างตัวแล้วเดินเข้าไปอะฮัลโหลครับสีขาวผมใช้ได้ปะ แล้วมึงเป็นใครมึงมาเสื้อมึง
มันเอาพี่นะผมบอกมันเอาพี่จริงนะที่นู่นมันตีกันมานะผมบอกเลยเหยียบเงากันก็กระทืบกันแล้วที่นู่น
ลงไปดูเดินลงไปเดินเล่นก่อนไหมป้า
อ๋อพี่ต้องไปรื้อระบบแล้วนะพี่เกตอย่างเงี้ยคือ
หรือพังดิเดี๋ยวพัง
ตีกันบ่อยจริงนะพี่
บ่อยๆครับแก๊งมี40กว่าแก๊งอ่ะคือมันไม่เมืองมันไม่เงียบครับมันเลยแบบไปได้เรื่อยๆมันตีกันแบบ มันฟาร์มตีอ่ะฟาร์มตีอ่ะมันไม่มันแบบ มันน้อยแก๊งเหลือน้อย
ผมก็ชอบอย่างนั้น
ก็รอบล่าสุดอะพี่ไอ้แพ็คที่มันเปิดขายใช่ไหมแพ็คแพงสุดอะ2,500เติมทีเป็น 10M อะ
นั่นดูดีนี่น้องเจมส์เนาะ
ไม่ผมก็เติมเก็บไว้
เติมทีเป็น 10M ได้เงินในเกม 10M หรือว่าข้างนอก 10M
ข้างในพี่เติมแพ็ค2,500มันได้เป็น10 ล้านเลยอะที่นู่นอะได้เงินข้างในอะ
โอ้ได้เยอะจัง
จะไปอยู่แก๊งแดงป่ะนะ
รู้ลึกขนาดนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ยน้อง
แต่ไม่ได้ที่นั่นใครทำก็ยังไม่รู้เลยไอ้หลุยตั้งแต่หลุยออกอ่ะ
หลุยไม่ทำเหรอไอ้
หลุยไม่ได้ทำพี่มันไป
อ๋อน้องไอ้ไรปะ
ใช่พี่
ไม่น่าใช่นะ
อ๋อไอเกียร์นะไม่รู้อ่ะน้องชายผมไปอยู่เทียร์แล้วนี่
โอ้ย
สวยนะพี่
ใช่เหรอ
เทียร์อะไรด้วย
เออน้องผมน้องชายผมอยู่เทียร์แล้ว
โอ้เห็นนะว่าคนเสียไม่ได้อยู่
นายกครับนายกแข่งตอนไหนนี่เลื่อนหรือไม่เลื่อนครับ
แข่ง สามทุ่มสิบห้าครับพี่
อ๋อไม่ใช่ สองทุ่มสิบห้าแล้วใช่ไหมเลื่อนถูกไหม
ไม่ครับ
เอาของได้เลยไหมพวกผมได้เต็มพร้อมกัน
งั้นขอเป็น สามทุ่มครึ่งได้ไหมครับ
สามทุ่มครึ่งไม่ได้ครับพี่ตอนสามทุ่มประเทศมันรี สี่ทุ่มครึ่งเอ้ยตีสองครึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าพี่เลื่อนแข่งเป็นสามทุ่มครึ่ง
ใช่
มันหมดเวลาพอดีประเทศมันรีพอดีเลยนะพี่
โอ้โหมันได้ครับได้ครับ
ได้ครับพี่
ประเทศมันรีสองทุ่มครึ่งแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นรีสามไอ้ตีสามตีสองครึ่งตีสามก็ไม่ได้ใช่ปะ
ถ้าพี่จะให้เปลี่ยนเป็นประเทศรีตีสามมันต้องรีประเทศครับพี่ต้องรีสคริปต์ตอนนี้มันรันสคริปต์ไปยาวเลยครับพี่ให้เอาของไว้ให้ใครครับพี่
ที่พี่เลยครับ
ว่าแต่วันนี้ใส่ชุดอะไรนะพี่
สีขาว
วันนี้ใส่สีขาวใช่ไหมครับพวกผม
ไม่เห็นมีเลยในสล็อต
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ยังเอาเข้ายัง
สีขาวแล้วก็ใส่แท็กเหมือนเดิมครับใส่แท็กที่พวกพี่ใส่กันสตาร์แล้วก็ของลายลักษณ์ใส่อาร์
เอาลงแล้วใช่ไหมชุดอะ
ชุดเอาลงแล้วนะครับพี่
ไอชุนเขาเอาลงแล้วไอชุนเขาเอาลงแล้วชุดอะชุน
ได้ครับพี่เลขเดิมป่ะพี่
ไม่รู้อะลองไปดูเอา
ชนไป
ฮะทำไมเงินเข้ามา2 ล้านอ่ะ
เอามาคืนผมคิดผิดพี่
วันนี้เหรอพี่
ครับ
ไปเทรนนิ่งข้างในนี้ไหม
กระเป๋า
ไอ้นี้พี่
1048
ของออตาเขาแจก
อ้าวโอ้โหต่อกูกำลังจะโอนให้เลยอ๋อแจกทุกคนใช่ไหม